วันนี้ผมจะแนะนำเพื่อนดีๆของผมให้รู้จักเขาคือคริส โดยคริสต้องการที่จะฝึก paint ที่หน้าเพื่อที่จะหารายได้ และหน้าของเอเลียสจะเป็นสิ่งที่จะช่วยเขา ส่วนสีที่เราจะใช้แทนสี paint ก็คือสีทาโลหะ สีโลหะนี้ไว้จะทำอะไรบ้างเหรอ ก็เอ่อเอาไว้ทาพวกรั้วบ้าน เอเลียสหน้าของนายจะเปลี่ยนไป ตอนนี้ผมกำลังโทรหาเอเลียส ฮัลโหล นายอยู่ไหนอะ กูอยู่ที่ร้าน คริสเรา paint หน้าของนายอยู่อะ งั้นนายรอได้ไหมฉันกำลังทำงานอยู่เอเลียสนายมาเลย
เอเลียส
นายช่วยคริสมาหน่อย โอเค งั้นกูขอสิบนาทีเดี๋ยวกูเข้าไปถึง โอเคได้ ใจเย็นๆเอเลียส นายจะทำหน้าบึ้งทำไม แล้วนายจะถ่ายคลิปทำไมเนี่ย
เนี่ย
ถ่าย vlog ไง มันเป็นคลิปที่ฮาออก ว้าวคริส ใจเย็นดิ มันมันเข้าตากูเนี่ย เอเลียส นายชอบการ paint ไหม ไม่เลย จะเสร็จยังอะเรียบร้อยเอเลียส ฉันเสร็จแล้ว ก็ดี ที่หน้ากูนี่มันคืออะไรเนี่ย มันคือสไปเดอร์แมนไง สไปเดอร์แมนเหรอสามชั่วโมงกับการ paint หน้ากูเนี่ยนะ paint อย่างนี้มึงเอาสีสาดหน้ากูแล้วเอาใยแมงมุมมาแปะยังเหมือนกว่าเลย และนี่เหรอว่าสไปเดอร์แมนของมึง ไม่ยังกับอิลูมินาติอยู่บนหน้ากูเนี่ย เอเลียสใจเย็นๆ ใจเย็นๆเหรอ ดูหน้ากูสิเบน แม่งไม่ได้ใกล้เคียงกับสไปเดอร์แมนเลย เอเลียสเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันล้างไม่ออกคริส อ๋อ มันคือสีทาโลหะน่ะ
โอ้โหโอ้โหไอเลือดไอเลือด
นายต้องช่วยหาวิธีล้างหน้ากูออกใจเย็นเอเลียส และมึงคริสไปทำงานแทนกูเลย เอเลียสนายไม่อายบ้างเหรอวะ กูมาในสภาพอย่างนี้จนชินแล้ว เนี่ยมันต้องแบบนี้สไปเดอร์แมนตัวจริง เอเลียสนายหยิบน้ำยาอะไรขึ้นมาน่ะ อันนี้แหละมันจะช่วยล้างสีที่หน้ากูออก เบนเลิกถ่ายได้ละ เบนรู้ไหมนายเลวมากเลย ทำไมนายพูดอย่างนั้นน่ะคริส เอเลียสต้องทำงานด้วยสภาพหน้าอายอย่างนั้นมันก็ยังทำงานได้อยู่นี่ พวกนายมาทำอะไรกันที่นี่เนี่ย ฉันกำลังทำงานอยู่ใจเย็นเอเลียสฉันแค่มาดูนายเฉยๆว่านายเป็นอะไรนายก็เห็นนี่ไงหน้ามันล้างไม่ออกเนี่ย แล้วนายจะทำยังไงต่อ โอ้ นายถามว่าฉันจะทำยังไงต่องั้นเหรอ ฉันถมน้ำลายลงไปในเบียร์ของนายแล้ว อะไรนะ ฉันไม่ได้สั่งเบียร์ฉันสั่งน้ำเปล่า แล้วกูถมน้ำลายใส่ใครไปวะ ชิบหายแล้ว โอเคสำหรับวันนี้เอ่อผมไม่รู้ว่าผมจะถ่าย vlog อะไรดี ผมน่าจะหาเกมเล่นเอ่อเจ๋งๆสนุกสักเกมหนึ่ง เอาว่าไงออสการ์ โอ้เซโร่อยู่ไหนเซโร่เซโร่มานี่เร็วเซโร่มามามา
Cuties. Say hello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 .
เอานายเอากิ่งไม้มาให้ฉันเหรอ เป็นครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ผมจะได้เล่นกับหมา เอาแล้วนะ ไป ข้ามมา มา มาเร็วมาเร็ว เยี่ยมมาก ผมแกล้งเอเลียสโดยที่ว่าเอ่อส้วมใช้งานไม่ได้ ดังนั้นเอเลียสก็ต้องมาเข้าห้องน้ำด้านนอก รอให้เอเลียสเอ่อเข้าห้องน้ำเคลื่อนที่ แล้วก็ยกห้องน้ำนั้นใส่ท้ายกระบะ ขังเอเลียสเอาไว้ จากนั้นเป็นยังไงต่อไปดูกัน คริสคริสพร้อมนะ เอเลียสกำลังเข้าห้องน้ำแล้ว เอาละตามแผนตามแผน ไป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  ขอโทษนะพวก ฉันต้องไปก่อนแล้ว เฮ้ยทำได้เนี่ย เฮ้ย ไม่เอานะ ว้าวช็อตนี้สวยแน่ถ้าเราขับผ่านลงไปอัดคลิปข้างนอกที่เบน เอาเลย เอเลียสขอโทษนะพวกลาก่อน เลิกอัดคลิปได้แล้ว
It was time to play
ได้เวลาเล่นเกมโดนัทแล้ว
Donut.
เอาละเกมนี้เป็นยังไงอธิบายสิเอเลียส ฉันไม่รู้เหมือนกันฉันไม่เคยเล่นมันมาก่อนเลย โดนัทนี่มันเล่นยังไงเนี่ย โอเควิธีเล่นโดนัท มึงถ่ายอะไรใกล้ขนาดนี้เนี่ยเอาโดนัทวางกระจายไว้แล้วก็สวมหน้ากากตามสีที่ชอบจากนั้นใช้งวงหยิบโดนัทที่เป็นสีเดียวกันกับหน้ากาก อย่างของนายนี่ก็เป็นสีแดงเอเลียสซูมออกหน่อยซูมออกซูมออก ซูมออกอะไม่ใช่นายใช้ใช้นิ้วแหกออกอะแหกออกได้ยังเอเลียส
Two.
เอาละสามสองหนึ่งลุย
Boom.
อ่าฉันได้หนึ่งอันแล้ว อืมอืมโอ้ยไม่ได้วะ
Oh, get out of the way!
เอเลียสออกไป ออกไปอือ
Oh,
อันสุดท้ายแล้ว
Come on, El, don't, don't be so smart. No. Hold on.
อืมอืมเจ้าเหรอ
Ah.
Oh, that's wrong.
Okay, okay, here we go, here we go. Hang on. Oh, I can't do these flipping hoops.
อีกอันเดียว
Yes!
ครบแล้ว ไม่แฟร์เลยของฉันไม่ยากกว่าอีกสักเกมไหมได้เลยไม่มีปัญหา โอ้สองอันแล้ว เอาแล้วอีกอันหนึ่งอะ
Where is it?
อ๋อนั่นอยู่กับนายนี่เอง ฉันเอาสีอื่นก็ได้ โอ้เบนขี้โกงว่ะ ฮึบครบแล้ว ฉันครบก่อนฉันชนะแล้ว บูม
Unlucky Chucky.
I'm not. Stay alive, stay alive. Stay alive.
ไม่ต้องดีใจขนาดนั้นก็ได้ มานี่หน่อยสิ ขอหอมแก้มสักทีนึง ฉันรักนายนะ ฉันก็รักนายเหมือนกัน เฮ้ยอย่าอย่าอย่าไปแกล้งเอเลียสนู่นเอเลียสอยู่ตรงนู้นอย่าแกล้งอะไรกูล่ะกูเผ็ดแล้ว โอเครอดแล้วกู
Get him out!
ขอบคุณทุกคนด้วยที่ดู vlog ในครั้งนี้ และผมทำสำเร็จแล้วกับคลิป ห้า คลิปภายใน ห้า วัน สาม คลิปที่แกล้งเอเลียส และ สอง คลิปที่ทรมานเอเลียส และถ้าอยากรอดูคลิปใหม่แล้วก็อย่าลืม subscribe ไว้ โอ้นั่นไงพ่อผมมาแล้ว ถึงเวลาต้องไปแล้ว เขาคงจะมาบอกให้ผมไป หนึ่งชั่วโมงฉันมีเวลาให้แกเตรียมตัวอีกหนึ่งชั่วโมง ตอนนี้ผมถ่าย vlog อยู่นะฮะ พ่อไม่สน อาหารอยู่บนโต๊ะแล้ว และรู้ว่าแกปวดขี้
Yeah, I am.
โอเค ไปละ bye หน่อยพ่อ bye
And when you smile, the whole world stops and stares for a while. 'Cause girl, you're amazing, just the way you are.